เราไม่ยึดตัวนะคะ คลายเส้นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คลายเส้นของตัวเราเองทำกายภาพเบาๆนะคะ เพื่อออกกำ ตื่นมาตอนเช้าก็ออกกำลังกายกันก่อนนะคะเพื่อนๆยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ ข้างละสิบครั้งนะคะ ตื่นมาเช้าๆเราไม่ยึดตัวนะคะ คลายเส้นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คลายเส้นของตัวเราเองทำกายภาพเบาๆนะคะ เพื่อออกกำลัง กล้ามเนื้อเรา คลายตัวนะคะ ให้เรามีสภาพร่างกายที่ไม่ตึงเกินไปนะคะ ผ่อนคลายให้กล้ามเนื้อ อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้นะคะเพื่อนๆยืดเส้นยืดสายค่ะ นะคะ กล้ามเนื้อเรา คลายตัวนะคะ ให้เรามีสภาพร่างกายที่ไม่ตึงเกินไปนะคะ ผ่อนคลายให้กล้ามเนื้อร่างกายในยามเช้าค่ะ เราไม่ยึดตัวนะคะ คลายเส้นค่ะเพื่อนๆแล้วก็คลายเส้นของตัวเราเองทำกายภาพเบาๆนะคะ เพื่อออกกำลัง กล้ามเนื้อเรา คลายตัวนะคะ ให้เรามีสภาพร่างกายที่ไม่ตึงเกินไปนะคะ ผ่อนคลายให้กล้ามเนื้อข้างละสิบครั้งนะคะ นอนหลับมาทั้งคืนบางครั้งก็เส้นเนื้อตึงกล้ามเนื้อตึงนะคะแล้วก็ตื่นมาก็ออกกำลังกายเบาๆในบ้านเรานี่แหละค่ะ เพื่อให้ เราไม่ยึดตัวนะคะ คลายเส้นค่ะเพื่อนๆแล้วก็คลายเส้นของตัวเราเองทำกายภาพเบาๆนะคะ เพื่อออกกำลัง นอนหลับมาทั้งคืนบางครั้งก็เส้นเนื้อตึงกล้ามเนื้อตึงนะคะแล้วก็ตื่นมาก็ออกกำลังกายเบาๆในบ้านเรานี่แหละค่ะ เพื่อให้ ตื่นมาตอนเช้าก็ออกกำลังกายกันก่อนนะคะเพื่อนๆยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะคะ เราไม่ยึดตัวนะคะ คลายเส้นค่ะเพื่อนๆแล้วก็คลายเส้นของตัวเราเองทำกายภาพเบาๆนะคะ เพื่อออกกำลัง ตื่นมาเช้าๆ นอนหลับมาทั้งคืนบางครั้งก็เส้นเนื้อตึงกล้ามเนื้อตึงนะคะแล้วก็ตื่นมาก็ออกกำลังกายเบาๆในบ้านเรานี่แหละค่ะ เพื่อให้ อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้นะคะเพื่อนๆยืดเส้นยืดสายค่ะ นะคะ อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้นะคะเพื่อนๆยืดเส้นยืดสายค่ะ